สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาถึงจังหวัดกระบี่ครับ เรามาขี่เรือไป เที่ยวสี่เกาะ อันนี้เป็นโชเฟอร์เรือครับคนนี้ อันนี้ผู้โดยสารครับ ก็คือน้อง กอย่า อันนี้พี่เมียว อันนี้พี่แจ็ค รวมกับทีมทั้งหมดสิบเอ็ดคนครับ ขณะนี้เรากำลังเดินทางลงทะเล ก็เรียกว่า หาด นพรัตน์ธาราครับพี่น้องผู้ชมกำลังมองอยู่ตอนนี้นะครับ เรามาได้จากระยะหนึ่งก็ประมาณสักสองสามกิโลแล้วครับ นี่ก็คือการท่องเที่ยวของ หาด นพรัตน์ธารา จากครู่หนึ่งก็จะเป็นรายการ ดำน้ำดูปะการังครับ สวัสดีครับ